เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนิพนธ์ลุยช่วยน้ำท่วมช่วยชาวสุโขทัยสั่งเร่งเยียวยาให้ครอบคลุมความเสียหายยืนยันรัฐบาลพร้อมดูแลทุกปัญหาของประชาชน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนายกรัฐมนตรีมอบหมายผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้แทนไปมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวอาสาสมัครทหารพรานวัตจักรพรหมนุ้ยเสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีเอกชนอ่วมราคาแผ่นเหล็กพุ่งดันต้นทุนสูงห่วงโดนภาษีมาตรการการทุ่มตลาดซ้ำกระทบสินค้าเกษตรและอาหารแปรรูป ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีจังหวัดขอนแก่นอ่วมชาวบ้านกว่า สี่สิบ หมู่บ้านในเขตอำเภอโคกโพชัยน้ำท่วมหนักต้องสัญจรทางเรือเป็นหลักขณะที่หลายหน่วยงานเร่งให้ความช่วยเหลือแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup